เราก็อยากเข้ามาด้วยกันหรอ ไม่ใช่อ่ะ คนที่มา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกัน จริงแล้วว่าเรียนแล้วก็มาจับไป แล้วขาดอะไรอีก
เดี๋ยวไปที่บ้านเลยมีข้าวนะ
ตามได้รับข่าว
เอายำ
มันตั้ง แน่นอน
ไม่หลับไม่นอน
หาซื้อของมาต่างคนต่างซื้อเมื่อวานดีนะ
เดี๋ยวนี้มันจะเหนื่อยอาทิตย์แรกแล้วเดี๋ยวเข้าที่นะแล้วพี่อ้อ
เข้าที่
จะไวขึ้นขึ้น
ไป ครับ
ที่ตอนนี้ มันมีคนขอเข้ามาที่จะมาทำงานร่วมกันด้วย
โอ้ยดีจัง
นี่พี่อ้อมันสำคัญนะ อร่อยแล้วอร่อยอร่อยแล้วก็ความสะอาดเอาของข้าวไปแหละ นะทำไม ลงก่อน
ไม่ตามปกติ อ่ะเป็นไงเห็นอาหารจานละอะไร ยังไม่ได้กินเลยแล้วบอกว่าอร่อยได้ไง
ดีค่ะหน้าตาดี
ได้ดีเลย ครับ วันนี้คิดว่า จะมาอุดหนุนบ่อยๆไหม
คาดว่าจะมาทุกวันค่ะ
แล้ว ครับ
นี่เป็นโครงการ ที่ชลบุรีเนี่ยถือว่าเตรียมแผนเอาไว้ว่าจะเป็นสาขาแรกเลยนะคะคนก็ตื่นเต้นสาขานี้ เพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยบังเอิญว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันนะนะคะ แล้วก็ทำข้าวกล่อง Home Isolation เพิ่งจะจบกันไปแล้วก็ได้ทราบอันนี้เขาก็ลองให้ดูว่า เอ่อถ้าจะเปิดจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็ทำสามวันแรกเขาใช้วัตถุดิบของเขาเองหมดเลยนะปรากฏขาดทุน
ครับ
ใช่เพราะว่าตัวข้าวแกงเนี่ยค่ะถ้าสมมติว่ามันมีถ้ามันมีค่าเช่า วัตถุดิบที่ซื้อตามปกติแน่นอนมันขายราคา ยี่สิบห้า บาทไม่ได้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการช่วยจากสมาคมไปเช่นเราดิวข้าวสารให้ ยี่สิบ บาท
ครับ
กิโลละยี่สิบ บาทนะคะแล้วก็พวกหมูไก่อะไรซึ่งตอนนี้อย่างเนื้อหมูเนี่ยมัน มันขึ้นไปสองร้อยนะคะราคามันอยู่ที่สองร้อยแล้วก็ไก่เนี่ยตอนนี้มันก็ไปที่ประมาณร้อยกว่าบาทแล้ว
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาสินค้าพวกนี้มันจะต้องถอยกลับไปเหมือนราคาที่กระทรวงพาณิชย์ควบคุมหรือว่าช่วยเหลือประชาชนเช่นพวกสะโพกประมาณสี่สิบห้าหรือว่าตัวไก่ตัวไข่อะไรพวกนี้มันต้องได้ราคาเราเราไม่ได้สามารถที่จะไปทำแบบกรมการค้าภายในได้ในการขอวัตถุดิบราคาพิเศษจาก จากอะไรนะจากผู้ผลิตนะคะเพื่อมาช่วยประชาชนแต่สิ่งที่เราทำได้เนี่ยมันคล้ายๆกันมันเป็นคนอันนั้นมันเป็นอีเวนต์เฉพาะช่วงที่ช่วยประชาชนนะคะเฉพาะวันอะไรเงี้ยแต่ของเราเนี่ยเรามองความยั่งยืนว่าถ้าเราเอาจำนวนปริมาณเช่นตอนนี้ร้อยสาขาที่เรากำหนดเนี่ยต้องใช้ต้องใช้วัตถุดิบปริมาณเอ่อวันละตัน เวลาตันหนึ่งเนี่ยคูณกับสามสิบวันเดือนละสามสิบตันเนี่ยราคามันจะลงมาได้ประมาณนี้แล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้ได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราคุยกันไปจนถึงหกเดือนหน้านะคะแล้วก็ยิ่งถ้าเราเพิ่มวอลลุ่มเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่ามันกระจายไปได้มากกว่าร้อยสาขาเนี่ยนะคะมันก็จะสามารถทำให้ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยลงไปได้
นายกประยุทธ์นี่ท่านฝากอะไรมาบ้างครับวันนั้นที่เจอกัน
ท่านก็ตอนที่เจอกันเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านอ่านเจอ
เนี่ย
ท่านอ่านเจอเองท่านอ่านเจอเองว่าท่านกำลังทำโครงการนี้เนี่ยท่านชอบแล้วก็ถามว่า มันขยายไปได้ทั่วประเทศหรือเปล่านะคะก็บอกท่านว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยมีกำลังคิดสเกลเล็กอยู่นะแต่ว่าสเกลใหญ่เนี่ยมันอาจจะต้องให้หลายๆหน่วยงานมาช่วยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานมหาดไทยหรือพาณิชย์นะคะเพราะว่าเราเองเนี่ยเราเป็นภาคเอกชนเราทำเราทำเท่าที่กำลังเรามี
ครับ
นะคะในในความสามารถที่มีแต่ว่าก็รู้ว่าคนเดือดร้อนมันไม่ใช่จะมีไม่ใช่มีเฉพาะกลุ่มนะตอนนี้ความเดือดร้อนภาวะข้าวยากหมากแพงวัตถุดิบถูกขึ้นเนี่ยมันมีหมด มันมีมันมีทั้งหมดนะนะการที่ อย่างปั๊มพีทีเนี่ยเขามีพื้นเขามีปั๊มอยู่สามพันปั๊มแต่บางปั๊มเนี่ยมันเป็นถนนสายรองนอกเมืองถ้าเราผู้ประกอบการไปขายเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่คุ้มทุนใช่ไหมมันก็อาจจะมองว่าอาจจะต้องไปช่วยในในพื้นที่เมืองใหญ่
ในพื้นที่ภาคตะวันออกอ่ะ
ค่ะ
อ่าคุณปิ๊กจะดำเนินการอย่างไรบ้าง
ก็จะคัดเลือกคนที่มีศักยภาพในการทำแล้วก็คือตั้งใจทำจริงๆนะคะคือคนทัศนคติที่ดีก่อนว่า เราอ่ะต้องการไม่ใช่ว่ามาฟันกำไรอย่างเดียว คือเราต้องเอื้อเฟื้อกับผู้บริโภค แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ตัวเองก็ต้องอยู่ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีศักยภาพที่จะทำจริงๆนะคะ ก็ อาจจะเป็นมือใหม่หรือว่าเป็นเจ้าของร้านที่มีอยู่แล้วก็ได้แล้วเดี๋ยวมาคุยกันก็คือต้องต้องมีตรงนี้ก่อนค่ะ คือถ้าจะมาหวังกำไรอย่างเดียวเยอะๆคงไม่ใช่
คือหนึ่งเราต้องยอมรับว่า ชั่วโมงเนี่ยวิกฤตวิกฤตทั้งโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นที่ผ่านไป แล้วก็ยังไม่หมดดี ประกอบกับวิกฤตเศรษฐกิจที่ตอนเนี้ย คนลำบากนะครับ เพราะว่าสินค้ามีราคาสูงขึ้น แต่เราที่ขายได้ก็เพราะว่าเราเนี่ยพยายามหาวัตถุดิบที่มีต้นทุนต่ำในเรื่องของเราได้รับการสนับสนุนจาก แก๊สของ พี ที ที่ได้ราคาต่ำแล้วก็ในเรื่องของน้ำมันพืช ในเรื่องของข้าวสารที่เราได้จาก วิสาหกิจชุมชนของชาวนาโดยตรงเนี่ย ตรงเนี้ยมันทำให้เราได้ทุนแล้วก็ยังมีอีกอีกหลายบริษัทเอกชนที่เข้ามาร่วมกับโครงการ ข้าวแกงกำลังใจของสมาคมภัตตาคารไทยเนี่ย เราก็เลยทำได้แล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่ที่เราขายไปเนี่ยในราคาอิ่มละยี่สิบห้าบาทเนี่ยก็คือ ถ้าไม่อิ่มตักข้าวเพิ่มได้